เชื่อไหมคะว่าแค่เราเปิดแอร์เย็นฉ่ำก็อาจจะกำลังเป็นผู้ร้ายทำลายโลกได้โดยที่ไม่รู้ตัว การใช้เครื่องปรับอากาศนั้นปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สวัสดีค่ะ พบกับรายการบรรณสารติดเล่า ซีซั่นสอง อี พี สิบห้า จาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เล่าถึงบรรจุภัณฑ์ทางเลือกที่ยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ส่งผลกระทบต่อโลกอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ นั่นก็คือการประหยัดพลังงานจากเครื่องปรับอากาศค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่เราเปิดแอร์เย็นฉ่ำก็อาจจะกำลังเป็นผู้ร้ายทำลายโลกได้โดยที่ไม่รู้ตัว การใช้เครื่องปรับอากาศนั้นปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราไม่ได้จะมาบอกให้ทุกคนเลิกใช้แอร์ เพียงแต่เราจะเรียนรู้วิธีใช้แอร์อย่างรู้เท่าทัน เพื่อช่วยโลกของเราให้ได้อยู่ไปนานๆค่ะ การเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดพลังงาน การดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การปรับอุณหภูมิแอร์ให้เหมาะสม ก็สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมหาศาล แถมยังช่วยประหยัดค่าไฟในกระเป๋าเราได้อีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเจ้าเครื่องปรับอากาศหรือแอร์กันก่อนนะคะ แอร์คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และความสะอาดของอากาศภายในอาคารหรือยานพาหนะ การใช้เครื่องปรับอากาศทำให้เราสามารถสร้างสภาพอากาศที่สบาย และเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยและการทำงาน ไม่ว่าจะในบ้าน สำนักงาน หรือสถานที่อื่นๆ นอกจากนี้ยังช่วยลดความร้อนและความชื้นในฤดูร้อน ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย และในบางรุ่นสามารถกรองฝุ่นและเชื้อโรคได้อีกด้วย เครื่องปรับอากาศจึงเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในยุคปัจจุบันค่ะ ส่วนขนาดของเครื่องปรับอากาศมีหน่วยเป็น บี ที ยู ย่อมาจาก British Thermal Unit เป็นหน่วยวัดที่บอกถึงประสิทธิภาพในการทำความเย็น ซึ่งการเลือกขนาดของเครื่องปรับอากาศจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดที่ใช้งาน ถ้าหากใช้แอร์ที่มี บี ที ยู ต่ำไป จะทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลา ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน เครื่องทำงานหนักเกินไป และยังทำให้เครื่องปรับอากาศเสียได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากใช้แอร์ที่มี บี ที ยู สูงเกินไป ทำให้คอมเพรสเซอร์ตัดการทำงานบ่อย ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง และยังทำให้มีความชื้นในห้องสูง อยู่แล้วไม่สบายตัว และสำหรับเทคนิคการประหยัดพลังงานไฟฟ้าให้กับเครื่องปรับอากาศ จากหนังสือเทคนิคการจัดการพลังงานของผู้เขียน เทพรส อนันต์สูงเนิน ได้บอกเทคนิคไว้ว่า หนึ่ง ปรับปรุงสภาพแวดล้อมโดยรอบ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้กับอาคาร โดยการปลูกต้นไม้ในรอบอาคาร ช่วยลดการแผ่รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่เข้าผนังภายนอกได้เป็นอย่างดี เพราะต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น จะทำให้ความเย็นเท่ากับเครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สอง ตั้งเวลาปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งาน ภายในห้องหรืออาคารที่มีการใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน จอคอมพิวเตอร์เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนอย่างดี และเพิ่มภาระการทำงานของเครื่องปรับอากาศภายในห้อง ทำให้เครื่องปรับอากาศต้องทำงานหนักและเปลืองไฟฟ้ามาก ผู้ใช้งานควรตั้งโปรแกรมปิดอัตโนมัติเมื่อไม่มีการใช้งาน สาม จัดวางตู้เอกสารให้ถูกต้อง พิจารณาผนังห้องที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากที่สุด คือผนังที่อยู่ทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ซึ่งจะมีความร้อนสูง วิธีแก้ไขคือ การวางตู้เอกสารชิดกับผนังฝั่งทิศตะวันตกและทิศตะวันออกของอาคาร เพื่อช่วยป้องกันการแผ่รังสีความร้อนจากผนัง กรณีวางตู้ชิดฝาผนังที่เป็นบานกระจก ต้องระวังสิ่งของภายในตู้ที่ไม่สามารถทนความร้อนได้ด้วยนะคะ สี่ การนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นออก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดจะปล่อยความร้อนออกมาเท่ากับพลังงานไฟฟ้าที่อุปกรณ์นั้นใช้งาน ควรนำอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นออกนอกห้อง ห้า การดูแลบำรุงรักษาเครื่องอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่าการล้างแอร์ หมั่นทำความสะอาดแผงระบายความร้อน แผ่นกรองฝุ่น และแผงทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศอยู่เสมอ จะทำให้เครื่องปรับอากาศไม่ทำงานหนักมาก และไม่สิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้า การล้างแอร์ต้องดำเนินการทุก หก เดือน โดยเฉพาะแผ่นกรองฝุ่นและแผงระบายความร้อน ส่วนการล้างทำความสะอาดแผงความเย็น ควรดำเนินการทุก หนึ่ง ปีค่ะ หก ผ้าม่านเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสะท้อนความร้อนภายในห้องออกสู่นอกห้องได้ เป็นการช่วยประหยัดไฟฟ้าได้อีกทางหนึ่ง โดยการปิดผ้าม่านจะช่วยลดความร้อนจากภายนอกทำให้ไม่สิ้นเปลืองค่าไฟฟ้า เจ็ด ปิดหน้าต่างและประตูให้สนิท ทำให้ไม่มีอากาศร้อนชื้นจากข้างนอกรั่วไหลเข้าไปในห้อง ส่งผลให้เครื่องปรับอากาศทำงานดีและมีประสิทธิภาพ ทำให้เปลืองกระแสไฟฟ้าน้อยลง กรณีภายในห้องมีรอยแยก ลมรั่ว หรือประตูหน้าต่างปิดไม่สนิท จะต้องซ่อมแซมแก้ไขให้มีสภาพที่ถูกปิดมากที่สุด จะทำให้เสียค่าไฟฟ้าน้อยลง แปด ปิดหลอดไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น หลอดไฟฟ้าที่เปิดสว่างจะทำให้เกิดพลังงานความร้อนโดยรอบ ความร้อนเป็นภาระหนักสำหรับเครื่องปรับอากาศ ส่งผลให้เครื่องปรับอากาศสูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งในการทำความร้อนทิ้งออกสู่ภายนอกห้อง เก้า เปิดและปรับตั้งอุณหภูมิ กรณีที่มีเครื่องปรับอากาศมากกว่า หนึ่ง ตัว การเปิดเครื่องปรับอากาศและทำงานพร้อมกันทุกเครื่อง จะเกิดการกระชากของกระแสไฟฟ้าทำให้เสียค่าไฟฟ้ามากขึ้นโดยไม่จำเป็น เพื่อประหยัดพลังงาน ควรเปิดแต่ละเครื่องให้ทำงานไม่พร้อมกัน และควรตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา เป็นอุณหภูมิห้องที่ให้ความเย็นสบาย แต่ถ้าปรับตั้งอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศา จะลดการใช้พลังงานได้ถึงร้อยละ ห้าถึงสิบ เลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเครื่องปรับอากาศที่เราอาจมองว่าเป็นแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าธรรมดา แต่จริงๆแล้วมีพลังงานในการเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดพลังงาน การดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ การร่วมกันหันมาใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ อย่าลืมนะคะว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคน ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยค่ะ ใน อี พี ถัดไปจะมีบรรณารักษ์คนไหนมาเล่าให้ฟัง รอติดตามได้ทุกวันที่หนึ่งของเดือน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ